สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครนะฮะ นี่ครับ เมกาไฮดราคาเรนในเกม SpongeBob Tower Defense นะครับทุกคนก็ห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากๆเลยนะ กลับมาแล้วครับผมคลิปของกะ <laughs> คลิปนั้นจะที่ห่างหายไปนานลิ้นพันนะโอเคครับนี่ครับเมกาไฮดราคาเรนนะครับเป็นตัวระดับเอ่อ feeling แบบ exotic ประมาณนั้นทุกคนนะหายากมากครับตัวนี้นะฮะก็นี่ครับเลขสวยมากครับเก้าเก้าหกหกเลขโคตรสวยเลยครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะว่าว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้นะเก่งแค่ไหนนะครับทุกคนไปเริ่มกันเลย มาทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะฮะก็เริ่มแรกผมจะวางตัวละครป้องกันก่อนแล้วกันเนาะ อ่าเรากดคูณห้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้ออกมามันตัวมาปุ๊บวางตัวละครป้องกันไปก่อนนะโอเคเนี่ยคุณยายแกนนี่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ เราก็วางตัวฟาร์มเงินไปก่อนโอเค เริ่มต้นมาเหมือนเดิมครับฟาร์มเงินเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคฟาร์มเงินไปนะฮะ อ่า กด up ให้ตันไปเลยจึ๊บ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  up เงินตันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะวางนี่เลยนะครับผมเป็นเมกะไฮด้านะทุกคน buff Vortex นะครับหา buff หา buff อันนี้ไม่ได้ครับ buff ขวดไม่ได้จริงนะหายากมากนะเพราะว่าดวงยังไม่มีตอนนี้ <laughs> โอเคครับโหดูครับตัวละครมันโคตรเวอร์ฮะขายตัวนี้ทิ้งเลยครับนี่ฮะ เอฟเฟกก็คือผมบอกเลยครับว่าตัวตั้งใหญ่ใช้ปืนอย่างเดียวอ่ะเออคือแบบน่าจะมีแบบใช้พลังมือตบบ้างอะไรบ้างนะแต่แอนิเมชันดีก็อยู่นะครับทุกคนนี่ฮะเท่มากครับเมกะไฮด้าคารินนะครับเป็นสามหัวอย่างนี้เลยนะเหมือนแบบปีศาจร้ายนะครับทุกคนโคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่เลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกันดีกว่านะครับ นี่นะทุกคนค่าอัพนะค่าวางอยู่ที่ สี่พัน ค่าอัพอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ damage เป็น เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับเออทุกคนมี skill ด้วยนะเดี๋ยว skill ค่อยว่ากันนะครับต่อไปฮะค่าอัพ เจ็ดพันหกร้อย นะทุกคน damage เป็น เก้าหมื่น เลยนะทุกคนระยะก็เป็น ห้าสิบสี่ cooldown เป็น ศูนย์จุดหก วิคือตีไวมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามี buff Vortex นั่นเองทุกคน เลยตีไวมากเลยนะฮะต่อไปครับ หมื่น นะ damage เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะทุกคนโคตรแรงโคตรโหดโคตรอันตรายครับแต่ระยะโจมตีก็อาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับทุกคนระยะโจมตีก็เล็กๆนะฮะ damage อยู่ที่หลักแสนเลยนะต่อไปครับอัพ หมื่นสองพัน นะครับ damage ที่แสนสามหมื่นแล้วทุกคนโคตรแรงแรงมากๆครับต่อไปครับค่าอัพที่อยู่ที่ สองหมื่น นะฮะอัพไปเลยครับตันแล้วครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะทุกคนแรงไหมแรงมากๆครับเป็นตัวละครที่โจมตีแรงมากๆจริงๆนะฮะก็ถ้าเกิดใครต้องการตัวละครที่แบบเป็นตัวแบบ damage หลักของทีมนะฮะแนะนำตัวนี้เลยครับโคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายนะฮะทุกคนดูสิครับ damage คือรุนแรงมากนะฮะหน้าตาเขาดูดีมากครับ ก็ความสามารถของเขานะอันนี้ครับก็คือเป็นความสามารถที่น่าจะตอนนี้น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะณตอนนี้นะทุกคนก็คือสามารถ skill กดได้นะ skill กดของเขาก็คือมันจะปล่อยแบบว่าเลเซอร์ออกมายิงนะฮะ ดูนะฮะ ปึ๊บอืมเห็นไหมครับมันจะปล่อยเอาเลเซอร์ออกมายิงนะเยอะมากครับทำให้สร้าง damage ประมาณสักสามล้านมั้งเท่าที่จำไม่ผิดนะฮะก็คือโคตรแรงครับทุกคนเป็นไงครับทุกคนตัวนี้โหดไหมครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะทุกคนเดี๋ยวไว้จะมีรีวิวตัวไหนอีกก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ see you next time ครับทุกคนบ๊ายบายจ้าเจอกันจ้า